ให้นะคะทุกคนอยู่กับชานะคะในช่อง pepperchacha นะคะ ก็วันนี้นะคะชาชามีของจะมารีวิวแล้วก็ตื่นเต้นมากๆ เพราะว่ามันเป็นของที่ตอนนี้เนี่ยหาค่อนข้างยากมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือนี่โดนทับอยู่นะคะ นี่ก็คือ iPad Pro 2020 นะคะ คือตอนแรกอะชาไม่ได้มีความอยากได้เลยนะ ไม่รู้ว่าจะไปทำอะไร เพราะว่ามือถือเราก็มีแล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าชาชาเนี่ยไปเจอพี่เจนะคะ ก็คือพี่เจไดใจดีที่สอนเวกเตอร์สอนอะไรแบบนี้นะคะ แล้วพี่เขาใช้อันนี้เนี่ยออกแบบงาน ชาเห็นแล้วแบบชาต้องมี เพราะว่าชาชาเนี่ยออกแบบรอยสักใช่ไหมคะ แล้วปกตินี่ออกแบบกับคอมนะคะ แต่ว่าคอมมันก็ใหญ่พกพาไปไม่ได้นะคะ ก็เลยเห็นพี่เขาใช้ออกแบบแล้วมันดูถนัดแล้วก็สะดวกมากนะคะ ก็เลยต้องจัดหนึ่งตัว วันนี้นะคะชาชาก็จะมารีวิวนะคะ accessories ทั้งหมดของ iPad ที่ชาชามีตอนนี้ด้วยนะคะ ตัวนี้ของอาชานะคะเป็น iPad Pro 2020 นะคะ 11 นิ้วก็คือจะมีตัวที่ใหญ่กว่านี้นะ ตัวนี้เป็นตัวเล็กนะคะ ก็ชาคิดว่าแบบนี้พอแล้วสำหรับชานะ เพราะชาชามี MacBook Pro จอใหญ่มากนะคะ อันนี้ก็เอาไว้พกพาสะดวกถ้ายิ่งใหญ่มันจะยิ่งหนักนะคะ ส่วนตัวนี้ที่อาชาเลือกมาเป็น Wi-Fi และ Cellular นะคะ ก็คือใส่ซิมการ์ดแล้วก็สามารถเล่นเน็ตข้างนอกได้ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะชาชาติดเป็นฟิล์มกระดาษมา คือชาเนี่ยไม่ได้เล่น iPad นานมาก ชาเล่นล่าสุดคือ iPad mini รุ่นแรกที่ออกเลยนะคะ หลายปีมากๆนะคะ เขาก็บอกกับชาว่าติดฟิล์มไหมชาก็บอกติดฟิล์ม มีฟิล์มแบบไหนบ้างใช่ไหมคะ พี่เขาก็บอกมีฟิล์มกระดาษ ซึ่งตอนนั้นคืองงมาก คือไม่รู้ว่าฟิล์มกระดาษคืออะไร เป็นกระดาษมาแปะหรอ ปรากฏไม่ใช่ คือชาก็เห็นแหละว่าคนเอา iPad มาเขียนนู่นเขียนนี่วาดรูปใช่ไหมคะ พี่เขาก็เลยบอกว่าตอนนี้มันมีฟิล์มกระดาษ ฟิล์มที่ทำให้เรารู้สึกเหมือนว่าเราเนี่ยเขียนบนกระดาษนะคะ ก็จะเห็นได้ว่ามันจะแบบสักๆ ซึ่งมันก็ให้ความรู้สึกเหมือนเราเขียนบนกระดาษจริงๆนะคะ และชาก็เพิ่งรู้ว่า iPad รุ่นนี้ไม่สามารถเสียบหูฟังได้นะคะ สามารถใช้แบบบลูทูธได้อย่างเดียว อันนี้ก็เศร้านิดนึงนะ เพราะว่าชาชาก็อยากใช้หูฟังแบบ Lightning ปกติแต่ก็ใช้ไม่ได้นะคะ ส่วนตัวนี้ที่ชาได้มานะคะ เป็นสี Space Gray นะคะ ก็เป็นสีที่เขาเหลือนั่นแหละ สีขาวไม่มีแล้วนะคะ และชาก็ได้ Apple Pencil นะคะ Gen 2 มาด้วยก็คือตัวใหม่ล่าสุดที่สามารถแตะข้างๆนะคะ ติดปุ๊บมันก็จะชาร์จปั๊บแล้วก็ Connect Bluetooth ให้เลย ส่วนปากกานะคะชาชาก็แอบแต่งตัวให้นิดหน่อยนะคะ เพิ่งได้มาวันนี้เลยตัวปลอกซิลิโคนนะคะนี่ก็ซื้อออนไลน์มา น่าจะเซตนี้นะคะประมาณ 150 บาท ส่วนตัวนี้เนี่ย 1 บาทนะคะ เป็นราคาพิเศษไม่แน่ใจว่าทำไมพิเศษขนาดนั้นนะ แต่ว่าอันนี้ชาได้มาในราคา 1 บาทจริงๆนะตัวนี้ก็เป็นหัวนะคะ ก็คือเราสามารถถนอมหัวปากกาจริงๆข้างในได้ แต่ว่าเวลาเขียนมันก็จะมีความหนืดนะคะ หนืดกว่าไม่ใส่เยอะมากๆนะคะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นซิลิโคนนะคะ มันจะแน่นมากตอนที่ยัดเข้าไปก็ค่อนข้างลำบากนะคะ แล้วก็ส่วนตัวนี้นะคะก็จะเป็น cap นะคะ ก็คือปิดตรงหัวแบบนี้ รุ่นนี้ไม่ต้องชาร์จแบตแบบเสียบไฟแล้วนะคะ เราสามารถชาร์จกับตัว iPad ได้เลย เริ่มจากแบตสำรองก่อนนะคะ ถ้าใครเนี่ยได้ดูคลิปก่อนๆของชานะคะ ชามีการแกะกล่องนะคะ แบตสำรองใหม่ของชาเดี๋ยวชาจะขึ้นรูปให้ดูนะคะ อันนี้นะคะก็เป็นสีดำนะคะ ชาก็ติดสติกเกอร์ Darth Vader นะคะ ตัวนั้นเนี่ยคือรุ่นเดียวกับตัวนี้นะคะ นี่เลย อันนี้ก็จะเหมือนตัวสีดำที่อาชาโชว์เมื่อกี้นะคะ ก็จะเป็นยี่ห้อ Solove ซึ่งอาชาชอบอันนี้มากเลยนะคะ มัน 10,000 แอมป์นะ แล้วก็น้ำหนักไม่หนักด้วยพกสบายนะคะ สามารถหิ้วหรือว่าเกี่ยวอะไรแบบนี้ได้ด้วยนะคะ แล้วชาก็ติดสติกเกอร์ตกแต่งเองเลยนะคะ นี่นะคะเราก็สามารถกดดูได้ว่าแบบมีไฟเท่าไหร่นะคะ ถ้าเต็มก็คือมีสี่ดวงใช่ไหมถ้าไม่เต็มก็จะลดลงมาเรื่อยๆ ก็สามารถเสียบ USB แล้วก็ชาร์จได้เลยนะคะ แล้วก็ใช้สายชาร์จ USB-C นะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะก็มาจากร้านติดติด Power Banks นะคะ ก็มีขายทั้ง Power Bank แล้วก็ที่สำคัญมีเคส iPad แล้วก็ Accessories iPad ด้วยนะคะชาชาก็เลยจัดเต็มมาเลย นี่คือแบตสำรองก้อนที่ 3 จากติดติด Power Banks นะคะ อันนี้เป็นรุ่นที่ชาชาชอบมากๆ เพราะว่าสีน่ารักสีแดงนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยสายไม่เกะกะด้วย สายคือติดอยู่อย่างนี้เลยอ่ะ อันนี้คือ Lightning นะ เสียบ iPhone ได้นะคะ แล้วก็อีกข้างหนึ่งเนี่ยก็เป็นสายที่เราสามารถชาร์จแบตเข้าตัว power bank ได้นะคะ มันก็เก็บเนี้ยคือมันสะดวกมากอะเราไม่ต้องพกสายให้มันระยงระยางหรือว่าเละเทะนะคะ ก็นี่เลยชาก็แต่งนะคะนี่ก็เป็นของ Solove เหมือนกัน พวกนี้ดีนะชาชอบเพราะมันชาร์จได้แบบเต็มหลาย ๆ รอบจริง ๆ นะคะ ประมาณ 2-3 รอบเลยนะ รุ่นนี้ก็ 10,000 แอมป์นะคะ แล้วก็ที่สำคัญรุ่นนี้มันจะเจ๋งตรงที่แบบเราสามารถดูได้ด้วยว่ามันกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ นี่ชาเพิ่งชาร์จมาก็ตอนนี้ 100%เต็มนะคะ เราก็จะเห็นเป็นตัวเลขเลย ถ้าใครอยากได้ power bank นะคะ ก็ลองเข้าไปดูนะ เพราะว่าเขามีหลายแบบมากๆ ซึ่ง power bank พวกนี้นะคะ ก็สามารถชาร์จ iPad ได้เหมือนกัน มาถึงเคส iPad กันบ้างนะคะ ตอนนี้เนี่ยชาใส่เป็นเคสใสนะคะ ก็มันก็จะแบบกระทัดรัดมากนะคะ แต่ว่าข้อเสียก็คือมันไม่มีอะไรปิดจอนะคะ แล้วก็ชาเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ดูแลของดีมากนัก พยายามนะคะ แต่ว่ามันก็จะแบบมีขูดบ้าง มีรอยนิ้วมือ จะเห็นได้ว่ามันจะมีรอยเยอะมากเลยใช่ไหม รุ่นนี้ใส่สบายไม่หนักนะคะ แต่ว่าก็จะเสียตรงที่ไม่มีอะไรปกป้องหน้าจอนะคะ แล้วก็เดี๋ยวชาจะถอดให้ดูนะคะ ปากกามันสามารถแบบติดอย่างนี้ได้เลยอ่ะ อันนี้คือเพิ่งรู้ตอนที่ชาไปซื้อนะคะ พี่เขาอธิบายให้ฟังวิธีการใช้งานอะไรเงี้ย คือตรงนี้มันจะฟิตพอดีนะ แต่พอใส่ปลอกปากกา มันก็จะอ้วนนิดนึงนะคะ บางครั้งมันก็อาจจะแบบแลบออกมาเองนะคะ โดยไม่ตั้งใจ อันต่อไปนะคะก็จะเป็นเคสซิลิโคนนะคะ ซึ่งก็มีแม่เหล็กปิดอยู่ข้างหน้านะคะ อันนี้มันก็จะเป็นแบบยางๆใช่ไหมเดี๋ยวถ้าจะใส่ให้ดูเลย นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีเหลือง นี่นะคะ แล้วก็ใส่ง่าย ๆแบบนี้เลยนะคะ พอดีเลย แล้วก็ตรงนี้นะคะ เราก็สามารถใส่ปากกาได้นะคะ แล้วมันก็จะปิดอย่างนี้เลย คือมันก็จะแบบติดกับหน้าจอ เหมือนมีแม่เหล็ก แล้วเวลาเราเปิดหน้าจอเราก็จะเปิดนะคะ ก็มันก็บางนะคะ อันนี้ชาก็ชอบเหมือนกัน นี่นะคะ ก็เป็นสีเหลืองแบบเหลืองมากๆนะคะ ตรงนี้เราก็สามารถตกแต่งด้วยสติกเกอร์อะไรเงี้ยตามสไตล์เราได้เลย ก็รุ่นนี้นะคะชาก็จะมีสีเหลือง แล้วก็สีแดงด้วยนะคะ สีจะแบบเด่นมากๆนะคะ แต่ว่าสีเหลืองเนี่ยจะไม่ได้แบบออกเหลืองเข้มนะคะ จะเป็นเหลืองพาสเทล เดี๋ยวชาจะลองใส่สีแดงให้ดูนะ แต่ว่าอันเนี้ยเข้ากับปากกาเลยนะ เป็นเหลืองเดียวกันเลยนะคะ ส่วนปลายปากกาก็เข้ากับสีแดง นี่นะคะชาก็ใส่ลงไปได้ มันก็จะแบบฟิตๆนิดนึงนะ นี่นะคะ คือปากกาเข้ากับเคสมาก โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาลองใส่สีแดงกันนะคะ คลิปนี้น่าจะยาวนะคะ เหมือนมานั่งเล่นพูดคุยกับชานะ นี่นะคะก็คือสีแดงนะคะ เป็นเคสต่อไปที่เราจะมาลองกันนะคะ ก็อันนี้เนี่ยมีแม่เหล็กปิดหน้าจอเหมือนกัน นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองใส่สีแดงกัน ซึ่งมันก็พอดีนะคะ ใส่ง่ายมากๆเลย นี่ปิดปุ๊บ เปิดปั๊บ เห็นไหมมันจะมีความดึงๆของแม่เหล็กนิดนึงนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองแบบต่อไปนะคะ นี่ก็คือจัดมาทุกแบบเลยนะ เพราะว่าไม่รู้ว่าตัวเองจะชอบแบบไหนนะคะ แต่ว่าทุกแบบอะชาว่ามันต่างกันนะการใช้งานอะสองอันนั้นเป็นเคสนะคะ ที่เราจะต้องใส่ลงไปก็จะมีกรอบให้ใช่ไหมแต่ว่าอันนี้เนี่ยเป็นแม่เหล็กนะคะ แบบไม่มีเคสนี่ก็คือเรา iPad วางไว้เลยนะคะ iPad ก็จะแบบติดกับตรงนี้นะคะ จะเห็นได้ว่าตรงนี้แบบบางไม่มีแบบขอบไม่มีอะไรเลยนะคะ นี่นะคะ ต้องวางให้มันตรงนี่ ก็คือวางแล้วแบบมันบางเฉียบมากนะรุ่นนี้ชาจะลอง test ให้ดูนะว่ามันแบบติดดีขนาดไหนนะคะ เฮ้ยมันก็ติดดีอยู่นะ ลองแรงๆ ถ้าแรงระดับหนึ่งมันก็คงหลุดนะทุกคน แต่ว่าคงไม่มีใครมาเขย่า iPad ใช่ไหม แต่ว่าคือถือว่ามันก็แบบรับน้ำหนักได้ดีมากนะคะ นี่นะคะแล้วก็ปิดแล้วก็มีตรงนี้ด้วยนะคะ ไว้ทำให้มันแน่นนะคะ แล้วก็คือชารู้สึกว่ารุ่นนี้บางกว่ารุ่นนั้นเพราะรุ่นนั้นจะมีเคส ถ้าใครชอบบางๆแนะนำรุ่นนี้นะคะ ทุกรุ่นนะคะก็สามารถตั้งได้ด้วยนะคะ อันนี้นะคะไม่เกะกะ เราสามารถพับไปข้างหลังได้มันก็จะติดแม่เหล็กนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเหมือน2ตัวนั้นนะคะ ก็คือเราสามารถตั้งได้ นี่นะคะ เราทำเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ใช่ไหมเราก็สามารถตั้งได้แล้วนะคะ ก็สะดวกดีนะคะ เวลาเราแบบนั่งดูหนังหรืออะไรแบบนี้นะคะ ก็บางเฉียบมากจริงๆรุ่นนี้แล้วก็ไม่มีกรอบด้วยนะคะ ก็จะเห็น body สวยเลย ชาเป็นคนไม่ค่อยระวังตอนนี้ ชาก็เลยชอบเคสแบบ TPU นะคะ มันกันแบบว่ารอบเครื่องได้ดีมาก อันสุดท้ายที่จัดมานะคะ ก็จะเป็นเซตบลูทูธนะคะ ก็จะมีเมาส์บลูทูธนะคะ เราก็สามารถใช้เมาส์เนี่ยแทนนิ้วได้นะคะ ในจอนะคะ แล้วก็มีตัวนี้เป็นเคสนะคะ นี่ทุกคน มีคีย์บอร์ดด้วยนะคะ เห็นไหมสกรีนชื่อร้านติดๆด้วยนะคะ ก็อันนี้เนี่ยเบามากๆนะคะ แล้วก็ตัวเคสเนี่ยมันจะมีแม่เหล็กตรงนี้เราสามารถวางคีย์บอร์ดได้เลยนะคะ คีย์บอร์ดก็จะติดอย่างนี้เลยนะ แล้วก็สำหรับตัว iPad เราสามารถใส่แบบนี้ได้เลย นี่นะคะฟึบแล้วก็ตรงนี้ก็ใส่ปากกาได้เหมือนเดิมเนาะ แล้วก็เวลาเราใช้เนี่ย เวลาเราใช้เราสามารถดึงคีย์บอร์ดลงมาแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็อันนี้เขาก็จะตั้งแบบนี้โดยธรรมชาตินะคะ แล้วก็เวลาเราเชื่อมต่อเห็นไหม อันนี้ชาชาต่อบลูทูธอยู่นะ เห็นไหมมี cursor เห็นปะเล็กๆตรงนี้นะคะ มันจะขยับอยู่ ซึ่งอันนี้เนี่ยเหมาะสำหรับการที่เอาไว้พิมพ์นะคะ พิมพ์รายงานหรือพิมพ์อะไรอย่างเงี้ย เหมาะมากๆนะคะ แล้วมันก็น้ำหนักเบาด้วยนะคะ แล้วเขาก็มีหลายสีด้วยนะ ชาก็เลยจัดสีดำนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวชาจะพยายามแต่งให้เป็นดาร์ธเวเดอร์นะคะ ซึ่งความดีก็คือคีย์บอร์ดนะคะ ก็สกรีนทั้งไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษด้วย แต่ข้อเสียนะคะไม่เกี่ยวกับตัวคีย์บอร์ดนะคะ เกี่ยวกับตัวแอปพลิเคชัน บางตัวเนี่ยเขาก็ตั้งใจให้เราใช้ใน iPad ใช่ไหมคะ บางโปรแกรมก็จะใช้ไม่ได้นะคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยถ้าใครเนี่ยตั้งใจเอาไว้พิมพ์นะคะ มันใช้ได้ทุกคีย์อยู่แล้วนะคะ Space หรือว่าเป็นตัวอักษรก็ได้ ก็จริงๆแล้วแต่ว่าจะเอาไปใช้งานยังไงนะคะ ซึ่งเวลาเราสั่งของจากติดติด Power Bank นะคะ ก็จะได้ถุงแบบนี้นะคะ ถุงน่ารักมาก เป็นถุงที่เอาไว้เก็บนะคะ พวกเคส iPad หรือว่า accessories ต่างๆ ได้ด้วยนะคะ เขาก็ออกแบบพิเศษเลย ก็ถ้าช้อปปิ้งที่ติดติดนะคะ ก็จะได้ถุงแบบนี้ด้วย และที่สำคัญนะคะ เขาจะให้เลือกสติกเกอร์นะทุกคน คือสติกเกอร์มีให้เลือกหลายลายมากๆเลยนะคะ อย่างชินจังอันนี้นะคะชาชาก็ได้มาจากร้านติดติดเหมือนกัน คือเขาเนี่ยจะออกแบบสำหรับร้านเขาโดยเฉพาะนะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็น alphabet หรือว่าตัวอักษรนั่นเอง โอเคเรามาดู iPad ของเราดีกว่านะคะว่าตอนนี้เนี่ยมีอะไรบ้าง คือตอนนี้มันก็ยังไม่ได้มีอะไรเยอะแยะมากมายหรอก เพราะว่าชาชาก็เพิ่งได้มานะคะ ก็ตอนนี้นะคะก็จะมี Calendar นะคะ แล้วก็จะมีพวกแอปที่แบบว่ามากับ Apple นะชาก็จะยัดไว้ในนี้หมดเลยนะคะ แล้วก็จะมี Photo Camera ใช่ไหมพวกนี้ก็ปกตินะคะ แล้วก็ที่ชาชาโหลดมาก็จะมีพวกโซเชียลมีเดียเนาะ แล้วก็จะมี YouTube Studio Netflix นะคะ แล้วก็จะมีพวกโปรแกรมดีไซน์นะคะ ก็คืออันนี้เนี่ยเป็นของ Affinity นะคะชาชาก็ซื้อโปรแกรมมาเรียบร้อย Picollage Foodie นะคะ ไว้แต่งรูป อันนี้เอาไว้ใส่ตัวอักษรนะคะ อันนี้ก็ชอบมากๆ Mega Plus ใช่ไหมทำให้หน้าดูดีขึ้นนะคะ มี ruler นะคะ เพราะว่าเวลาคนติดต่อเรื่องสักเราต้องรู้ว่ากี่เซนมันเท่าไหร่นะคะ การพกไม้บรรทัดก็อาจจะไม่สะดวก พก iPad แทน ใหญ่กว่าไม้บรรทัด มี Excel นะคะ มี Word มี PowerPoint พวกนี้ก็คือแบบมันเหมือนในคอมเลยทุกคน ชาเลยคิดว่าแบบชาจะได้แบบว่าใช้คอมมาชาไหมอะดูดิทุกคนมันเหมือนมาก อันนี้คือชาตกใจนะ เพราะแต่ก่อนอะ iPad มันแบบไม่ขนาดนี้นะ แล้วก็จะมี Procreate นะคะ Procreate เนี่ยก็เป็นโปรแกรมที่ใครหลาย ๆ คนชอบเหมือนกันนะคะ กับการวาดรูปออกแบบอะไรแบบนี้นะคะ คือมันสามารถเขียนแบบอย่างเจ๋งอะ่ะ คือชอบมากชาก็ไม่ได้แบบวาดรูปเก่งนะ แต่ว่าชาชอบออกแบบนะคะ โดยใช้ Illust หรืออะไรแบบนี้ชาก็จะแบบชอบเขียนอย่างเช่นแบบลายมือชาที่หลาย ๆ คนเอาไปเป็นรอยสักนะคะ Never mind อะไรเงี้ย ก็จะมาจากลายมือชาเขียนเลยนะคะ ก็นั่นแหละ มันก็จะมี brush เยอะมากใช่ไหม คือมันเจ๋งมากทุกคนนะชาต้องไปศึกษานะคะ ตอนนี้ชายังไม่สนิทกับโปรแกรมไหนเลย เพราะว่าเพิ่งได้มานะคะ แล้วก็จะมี KineMaster นะคะ โปรแกรมตัดต่อที่อาชาใช้ แล้วก็จะมี iMovie ด้วยนะคะที่อาชาใช้ ก็จริงๆมีแค่นี้นะคะ แล้วก็จะมีพวก shortcut ตรงนี้นิดหน่อย ก็จะมี Safari นะคะ ดูอินเทอร์เน็ต มีเมล แล้วก็จะมีพวกไฟล์นะ ไฟล์อันนี้ก็ Amazing มากนะคะ ซึ่งตอนนี้สิ่งที่ชาชอบก็คือพวกโปรแกรมออกแบบเนี่ย Procreate นะคะ Designer Photo อะไรพวกนี้เนี่ยมันสามารถโหลดฟอนต์เหมือนในคอมได้เลยนะคะ คือมีฟอนต์เยอะมากสามารถใช้ออกแบบได้นะคะ ก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากนะคะชาชาชอบ โอเคนะคะ นี่ก็น่าจะรีวิวครบทุกอย่างที่ชามีเกี่ยวกับ iPad Pro 2020 แล้วนะคะ ก็คือสิ่งที่ Amazing อีกอย่างหนึ่งที่ชาเพิ่งทราบนะคะ ก็คือ iPad ตัวนี้เนี่ยกล้องชัดมาก ชัดเท่ากับโทรศัพท์เลยนะคะ เขาบอกว่า 12 ล้านพิกเซล แต่ว่าถ้าเป็นเลนส์ wide นะคะ ที่แบบสามารถเก็บได้แบบกว้างขึ้นเนี่ยจะเป็น 10 ล้านพิกเซลนะคะ ก็คือจะชัดน้อยกว่า แต่โดยรวมชาถือว่ามันโอเคมากเลยนะคะ แล้วก็มันบางมากๆนะคะ สามารถพกพาได้สะดวก แล้วก็สำหรับอาชาที่ชาใช้มา คืออาชาใช้ตอนกลางวันนิดหน่อยนะคะ ออกแบบนิดหน่อย แล้วก็อาชาเนี่ยเอาไว้ดู Netflix ตอนกลางคืน อาชาดูมา 3 คืนแล้วแบตเหลือ 80% นะทุกคน คือใช้ไปแค่ 20% เองอะมันดีมากๆนะคะสำหรับอาชาตอนนี้นะคะ แต่ว่าในอนาคตใช่ไหมพอแบตเตอรี่มันเริ่มใช้งานบ่อยนะคะ เราก็จะต้องมี power bank ด้วยเพื่อที่จะชาร์จแบตนะคะแล้วก็วิธีที่อาชาใช้นะคะ ก็คืออาชาเนี่ยใช้ตัวนี้เนี่ยเป็นเบอร์เดียวกับเบอร์มือถือนะคะ ก็จะสามารถจ่ายบิลพร้อมกันได้เลยนะคะ ก็คือ multi SIM นั่นเองตัวนี้เล่นแต่เน็ตนะคะ แล้วก็ตัวมือถือเนี่ยโทรด้วยเล่นเน็ตด้วยนะคะ ซึ่งมันก็จะแชร์กิกกันนะคะ ตอนนี้อาชามี 80 กิกนะคะ โดยรวมก็คือ 2 เครื่องเนี่ยสามารถเล่นได้ 80 กิก คือชาว่าในแง่ของการออกแบบอะไรเงี้ยนะคะ คือมันดีมาก คือเขียนแล้วปากกาไม่ lag และทำได้เหมือน Photoshop เหมือน Illustrator อะไรเงี้ย เหมือน Excel คือเหมือนทุกอย่างอะคือคอมแทบจะแบบไม่จำเป็นแล้วอะ คือชาก็ชอบมันมากนะคะ แต่ว่าหนึ่งอย่างที่ชาคิดว่าเป็นข้อเสียสำหรับชาคือมันไม่สามารถเสียบหูฟังได้นะคะ คือเราจะต้องซื้อหูฟังบลูทูธเท่านั้นนะคะ ถ้าเราไม่มีเราก็ต้องซื้อใช่ไหม ไม่มีทางเลือกให้เราเลยอะนอกจากเราต้องซื้อนะ แต่ตอนนี้ชายังไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นก็ไม่สามารถใช้หูฟังอะไรก็ตามฟังการนี้ได้นะคะ นั่นแหละคลิปวันนี้นะคะ ก็อาจจะยาวนิดนึงมานั่งพูดคุยกันเกี่ยวกับของเล่นใหม่นะคะ ตอนนี้ก็กำลังเห่อะนะคะหิ้วไปไหนมาไหนตลอดนะคะ แล้วก็พยายามจะศึกษาพวกแอปพลิเคชันอะไรพวกนี้อยู่เพื่อที่จะแบบสนิทกับมันเหมือนเราสนิทกับแอปในคอมหรือว่าโปรแกรมในคอมนะคะ เพราะว่ามันก็ต้องใช้ความเคยชินแล้วก็การขวนขวายหาความรู้นะคะ ก็หวังว่าจะชอบคลิปนี้นะคะสำหรับใครที่กำลังตัดสินใจซื้ออยู่นะคะ รุ่นนี้สำหรับชาชาชาชอบมากๆนะคะ เพราะว่าการเขียนเลยอะไรเงี้ยมันแค่ Amazing มากมันเหมือนแบบเขียนบนกระดาษจริงๆนะคะ แล้วมันก็แบบเหมือนพัฒนามาเยอะมากๆจากรุ่นก่อนๆนะคะ ก็สามารถเลือกได้นะคะแบบ Wi-Fi อย่างเดียวหรือว่าแบบ Wi-Fi บวก cellular ก็คือมีสัญญาณมือถือก็คือใส่ซิมนั่นเอง แล้วแต่นะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยของชาซื้อมา 256 กิกนะคะเขาจะมีตัว 128 กิกด้วยน้อยสุดนะคะ แล้วก็จะมีน่าจะ 512 นะคะจำไม่ผิดแล้วก็จะมี1เทเลไบต์นะคะ ซึ่งชารู้สึกว่ามันเยอะเกินไปนะคะ ก็เลยจัด 256 นะคะ โอเคไปแล้วนะคะ อยากให้ชาทำคลิปอะไรอีกก็บอกชาแล้วกันนะ แล้วก็อย่าลืม sub แล้วกันนะคะ บ๊ายบาย